สวัสดีค่ะนะคะพบกับพี่บุ๋มสรชาตามเคยนะคะวันนี้นะคะพี่บุ๋มก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาชมบ้านสวยๆในแม่น้ำคูกันเลยทีเดียวค่ะโครงการของเรานะคะตอนนี้ตั้งอยู่ที่แม่น้ำคูซอยสี่ค่ะอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนี่เองนะคะทำเลของที่นี่นะคะบอกได้เลยค่ะว่าโอ้โหสะดวกสบายอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะเดินทางก็ไม่ไกลนะคะจากห้างสรรพสินค้า ซี เค นะคะใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะและ ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนะคะสถานที่การศึกษาของบุตรหลานของท่านนะคะอยู่ตรงนี้เองอยู่ข้างหลังของเรานี่นะคะโรงเรียนสร้างตนเองสิบค่ะแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับตลาดในอนาคตของเรานะ Tesco Lotus นะคะซึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่ใครๆก็รู้จักนะคะตรงนี้สะดวกสบายอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะค่ะโครงการของเรานะคะตอนนี้นะคะมีแค่แปดหลังเท่านั้นนะคะซึ่งเราสร้างขึ้นมาเป็นบ้านแฝดนะคะบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวเราจะเป็นแค่แฝดคู่นะคะบอกเลยค่ะว่าบ้านของเรานะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะที่เราอยากจะนำเสนอนะคะมันมีมันมีจุดพิเศษอยู่เลยนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะตามพี่บุ๋มเข้ามาชมข้างในบ้านเลยนะคะคือหลังนี้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นบ้านแฝดนะคะบ้านแฝดที่มีพื้นที่นะคะเริ่มต้นที่สามสิบแปดตารางวานะคะหน้าบ้านก็กว้างๆแบบที่เห็นนี่เลยนะคะนี่นะคะโอ้โหแล้วก็นะคะทางเข้าบ้านของเราประตูของเรานะคะกว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะตรงนี้นะคะลานจอดรถก็สามารถจอดรถได้ถึงสองคันใหญ่ๆเลยนะคะจะจอดจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานนะคะได้เลยนะคะตรงนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะคะหลังคาโรงจอดรถของเรานะคะเราจัดทำให้แบบหรูหราเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีไฟหน้าบ้านให้ตรงนี้นะคะสวยเก๋มากๆเลยทีเดียวนะคะมีโคมไฟให้ด้วยนะคะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โรงจอดรถนะคะจุดแรกอยากที่จะ present มากๆคือหน้าบ้านนะคะดีไซน์หน้าบ้านของเราเก๋ไก๋มากๆเลยทีเดียวค่ะตรงนี้นี่เลยนะคะตรงนี้เป็นมุมที่ background ได้สวยงามมากๆเลยนะคะถ่ายรูปนะคะยามเช้านะคะอ่าเป็นกระจกใสนะคะแล้วก็ดีไซน์ตรงนี้นะคะเป็นดีไซน์ที่แบบหรูหรามากๆเลยนะคะตรงนี้ดูไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะกับกมลทิพย์แปดของเรานะคะความพิเศษของบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามพี่บุ๋มเข้าไปชมด้านในเลยจ้า จุดแรกของเราตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงแบบกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับเป็นห้องรับแขกนะคะตกจัดฟังก์ชันเป็นโซนรับแขกหรือโซนนั่งเล่นสำหรับสมาชิกในบ้านนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะ มามุมนี้นะคะเราก็จะมีปลั๊ก service ไว้ให้นะคะสำหรับ เสียบทีวีนะคะแล้วก็มีสายเคเบิลให้ด้วยนะคะมุมนี้นะคะสามารถแต่งเป็น built-in สวยๆได้เลยค่ะค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราพาเข้ามาชมห้องนอนห้องแรกกันเลยจ้า ห้องนอนของเรานะคะห้องแรกจะอยู่โซนหน้าบ้านนะคะมองไปก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยๆแบบนี้เลยนะคะความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะในห้องนี้ที่อยาก present มากๆเลยนั่นก็คือห้องน้ำใช่เลยจ้า ว้าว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 สุดยอดอลังการหรูหรามากๆเลยทีเดียวค่ะนี่นะคะคืออ่างอาบน้ำแบบพิเศษเลยค่ะสามารถลงได้ถึงสองคนเลยทีเดียวค่ะ นะคะโอ้โหเห็นหุ่นอย่างนี้นะคะก็สองคนสามคนก็ลงได้เลยนะคะ เป็นไงคะห้องน้ำของเรานะคะและที่พิเศษสุดนะคะเราแบ่งโซนให้นะคะมีโซนอาบน้ำให้ด้วยนะคะตรงนี้ก็จะมีฝักบัวสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ยังจะมีมุมปลั๊ก service สำหรับเสียบเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะและที่สำคัญนะคะยังจะมีนี่นะคะสุขภัณฑ์ของเรานะคะชักโครกเราก็ยังกั้นฉากให้นะคะอีกคนหนึ่งอาบน้ำอีกคนหนึ่งนั่ง ทำธุระส่วนตัวก็ได้สบายๆเลยจ้า เป็นไงคะกับห้องน้ำที่เห็นไปแล้วนะคะสุดยอดไหมคะหรูหรามากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะยังไงก็เชิญมาชมบ้านจริงได้เลยนะคะและอยาก present อีกนะคะตรงนี้นะคะเป็นจุดโฟกัสของบ้านเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือห้องครัว นี่เลยห้องครัวแบบกว้างๆอย่างนี้เลยนะคะตรงนี้เราก็จะมีเตาแก๊สให้ถึงสองหัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะและยังจะมีเครื่องดูดอากาศให้ด้วยนะคะตรงนี้สุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะและพิเศษสุดอีกนะคะตรงนี้นะคะที่อื่นให้เตาอบไมโครเวฟธรรมดาของเราพิเศษสุดนี่คือเตาอบแบบ สามารถ ทำขนมปังได้ด้วยนะคะอบไก่เป็นตัวได้เลยนะคะอบหมูก็ได้เลยนะคะอบคอหมูทำหมูหันได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะมีระบบพิเศษให้นะคะถึงสามจุดเลยทีเดียวนี่ค่ะคือความพิเศษของห้องครัวของเราคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบทำอาหารนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะกับโครงการกมลทิพย์แปดของเรานะคะแค่นี้ยังไม่พอนะคะตรงนี้เราก็จะมีจุดล้างผักให้และผักล้างแก้วนะคะโซนนี้ได้แบบ สบายๆเลยทีเดียวค่ะและก็ยังมีห้องน้ำนะคะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องน้ำรับแขกตรงนี้เราก็จะแบ่งโซนไว้ส่วนของหลังส่วนของห้องครัวนะคะตรงนี้สามารถใช้รวมได้นะคะกับสมาชิกแล้วก็ยังมีแบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้แบบนี้เลยทีเดียวค่ะสวยหรูมากๆเลยค่ะสำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะแล้วก็นี่นะคะฝักบัวแล้วก็มีเครื่องปลั๊กไว้สำหรับติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะเป็นไงคะกับห้องน้ำของเราที่อยาก present มากๆหรูหราจริงๆค่ะและก็คืออ่างอันนี้อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าของเรานะคะตรงนี้ก็ดีไซน์ออกมาเก๋ไก๋แบบนี้เลยทีเดียวค่ะเป็นสุขภัณฑ์เกรด เอ ระดับประเทศเลยทีเดียวค่ะ แค่นี้ยังไม่พอพามาชมหลังบ้านกันจ้ามาเลยอู้ หลังบ้านของเราเป็นไงคะกว้างมากๆเลยนะคะและที่สำคัญนะคะยังเห็นวิวธรรมชาติข้างหลังนี้ด้วยนะคะโอ้โหอากาศโปร่งโปร่งมากๆเลยทีเดียวและเราก็ยังมีฟรีซิงค์ล้างจานให้แบบนี้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจานแบบสองหลุมนะคะเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นที่เก็บของให้ด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะกับอของแถมโครงการกมลทิพย์แปดของเรานะคะและยังมีปลั๊ก service ตรงนี้สำหรับ เป็นโซนซักล้างนะคะตรงนี้เราก็จะมีติดฝาให้กันน้ำด้วยนะคะอ่าสุดยอดมากๆเลยนะคะเป็นไงคะกับหลังบ้านของเรานะคะกว้างขวางขนาดนี้นะคะสามารถต่อเติมออกมาเป็นห้องครัวได้นะคะนะคะของเราจะมีอยู่สองห้องนะคะห้องนี้จะเป็นห้องที่สองนะคะก็กว้างขวางมากๆเลยทีเดียวสามารถจัดเตียงนอนขนาดหกคูณสี่ฟุตได้สบายๆเลยนะคะในส่วนตรงนี้และก็ยังมีอีกมุมนี้นะคะที่อยาก present อีกคือมุมห้องทำงานนะคะตรงนี้จัดบิวเป็นห้องทำงานได้สบายๆสำหรับคุณพ่อนะคะที่ชอบชมบรรยากาศนะคะเวลาคิดงานมีไอเดียออกมาก็สามารถนั่งตรงมุมนี้ได้สบายๆเลยค่ะ พิเศษสุดสำหรับโปรโมชั่นนะคะท่านใดที่เข้ามาจับจองบ้านกมลทิพย์แปดกับเราวันนี้นะคะรับไปเลยค่ะฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ และก็ยังฟรี มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟนะคะฟรีกล้องวงจรปิดทั้งสี่ตัวเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ยังมีนะคะฟังก์ชันภายในบ้านนะคะที่เราโปรโมชั่นให้ฟรีเครื่องดูดอากาศนะคะ hood ดูดอากาศเตาอบไมโครเวฟขนาดใหญ่ๆที่สามารถทำขนมปังได้เลยค่ะแล้วก็ยังมีเตาแก๊สสองหัวด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะกับโปรโมชั่นของแถมของเรานะคะแล้วก็ยังมีแอร์อีก เก้าพัน บี ที ยู เลยทีเดียวค่ะบอกเลยนะคะว่าฟรีทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะในวันโอนท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทรพี่บุ๋มจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยจ้า นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะกับทีมงานขายบ้านระยองชลบุรีนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรติ๊ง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 สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ พี่บุ๋มต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ จะนำเสนอบ้านที่โครงการไหนนั้นฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
At the end of the night when I'm feeling the liquor strong, I still call you and you don't argue. I only want you when I'm wasted, naked and afraid that all the